ซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮั่วไช้พบกันอีกแล้วนะครับกับ Boom Toyota 368 วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาชม HILUX Champ นี่คันนี้เลยคันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวไปสดๆหมาดๆที่ผ่านมานี่เองนะครับตัวนี้ก็จะเป็น HILUX Champ เครื่อง 2004 ดีเซลนะครับเป็น MT C&C หรือนี้ก็จะเป็นช่วงยาวเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันว่า HILUX Champ เนี่ยมีดีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับเริ่มจากด้านหน้าของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็น body ใหม่แล้วก็ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับก็ ดุดันนะฮะ มีรูระบายอากาศได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็มีโลโก้โตโยต้า ติดเลยสกรีนติดไปกับกระจังหน้าเลยปกติเราจะคุ้นตากันเรื่องของโลโก้โตโยต้าใช่ไหมครับ แต่ตอนเนี้ย HILUX Champ เนี่ยทำใหม่ก็คือติดไปกับกระจังหน้าเลย ต่อมานะครับนี่บริเวณด้านนี้รูปทรงของเขานะครับก็จะออกเป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับก็จะทำให้รถเนี่ยดูบึกบึนดูแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็ ส่วนไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นฮาโลเจนนะครับ มาตรงนี้ นี่เห็นไหมฮะรูปทรงดูสวยงามแปลกตาดีนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านข้างตัวรถนะครับมาพร้อมกับเสาอากาศให้ด้วย เสาอากาศวิทยุ กระจกมองข้างนะครับของเขาก็จะเป็นสีดำ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูภายในกัน แต่ที่แปลกนิดนึงคือปกติเราจะชินตากับมือเปิดจะอยู่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ของแชมป์เนี่ยจะซ่อนอยู่ด้านข้างถ้ามองตรงมาเนี่ยเราจะไม่เห็นมือเปิดเลยจะเปิดจากด้านตรงนี้ ข้างในกว้างมากเลยนะครับ แล้วก็นั่งสบายมากๆเลยแต่ผมลองขึ้นให้ดู ก็จะเป็นลักษณะนี้เบาะของเขานะครับปรับเอนไม่ได้นะครับ วัสดุภายในก็จะตกแต่งด้วยสีดำ กระจกก็จะปรับเป็นกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นไฟฟ้านะครับแต่ว่าพับเก็บเข้ามาเนี่ยจะยังเป็นเมนนวลอยู่ ตัวนี้ออปชันก็ไม่ได้มีอะไร พิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมาดูภายในกันเห็นไหมฮะภายในก็จะตกแต่งสีดำตัวนี้จะไม่มีหน้าจอวิทยุนะครับ นี่เราต้องติดตั้งเพิ่ม มีอะไรอีกบ้าง แอร์ แล้วก็ถุงลมนิรภัยก็จะมี2จุดตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดามีที่ใส่แก้วน้ำ2ใบบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เบาะผู้โดยสารเนี่ยนั่งสบายมากกว้างนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนัง PVC Hilux Champ เหมาะสำหรับ สายแคมปิ้งหรือว่า ท่านไหนนะครับที่สนใจที่จะเอาไปทำเป็น food truck นะครับก็ได้เลยได้หมดเลย อยู่ที่เราจินตนาการเลย แล้วก็รุ่นนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นเอง ยางของเขานะครับก็จะเป็นล้อกระทะเหล็ก ขนาด 14 นิ้ว ยางก็จะอยู่ที่ 195 R14 นะครับ ไม่มีอะไรโล่งๆ <laughs> โล่งเลยนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับก็เป็นรถที่เอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ หรือว่ารถเราจะมาทำแคมปิ้งก็ได้สะดวก และที่สำคัญผมชอบอย่างหนึ่งคือโตโยต้านะครับ ทำที่ยึด rack หลังคาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอเนกประสงค์เลยจะมีบริเวณ 4 จุดนะครับ เราจะติด rack ก็ได้ หรือเราจะติดอุปกรณ์อื่นๆ เพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปอื่นต่อๆไปที่จะทำอะไรฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ